สวัสดีครับผู้ชมช่องบ้านสวนปลายน้ำ Date Palm and Avocado นะครับวันนี้ นะมาชมต้นอินทผลัมนะครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับสำหรับ บาฮีเนื้อเยื่อนะครับ แลบ ดี พี ดี และจะมาเมื่อไหร่นะความเป็นไปได้ นะครับที่จะมานะครับ บอกไว้ก่อนนะครับสวนอยู่ที่อำเภอปราสาทนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ปีที่แล้วก็ มาแต่ก็มาน้อยนะครับมาน้อยมากนะครับ เมื่อเทียบกับ ตอน ปีหกห้านะครับ นะปีหกห้า มาสามสิบสามต้นนะครับ นะสามสิบสามต้น ได้มาร้อยกว่าทลาย นะครับร้อยกว่าจัน นะพอปีที่แล้วเนี่ย มาแค่ เอ่อ สิบกว่าต้นเองครับ นะครับ คือมันลดลงไปแบบวูบเลยนะครับ ถามว่า มันอยู่ที่การบำรุง เราบำรุงไม่พอใช่หรือเปล่านะครับ นะ ก็ คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งก็ยอมรับว่าเราอาจจะ ระบบน้ำอะไรของเรานะครับ ไม่ดีพอนะครับ แล้วก็การการปลูกของเรานะครับก็คือช่วงที่ลงปลูกก็คือ ไม่มีเวลามาขุดหลุมเม็ดคูณเม็ดนะครับก็ลงขุดประมาณ อ่าหกสิบคูณหกสิบ ประมาณนี้เองนะครับแล้วก็ ปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ เอ่อเอามา เรียกว่าบางคนก็ใส่กัน นะครับ ขี้ไก่แกลบ สิบกระสอบอย่างเงี้ยนะครับ สิบถุงปุ๋ยนะครับ แต่ที่สวนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใช้ขนาดนั้นนะครับเราจะใช้ประมาณ น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งถุงปุ๋ยแค่นั้นเองนะครับ ต่อหนึ่งต้น คือเราไม่ได้เตรียมดินให้เขาดีพอนะครับ ก็ส่วนหนึ่ง แต่เราก็คิดว่าเออดินมันก็ ปุ๋ยมันสามารถที่จะเติมที่หลังได้ เนี่ยเราคิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราก็จำกัดเนาะ ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะทำให้ต้นของเรา ความสมบูรณ์ของต้นเราสู้สู้สวนใหญ่ๆเขาไม่ได้นะครับ ที่เขามีทุนเยอะนะครับ เขาก็มีการบริหารจัดการที่ดีกว่าเรานะครับ แต่เอ๊ะไม่น่าจะเป็นปัจจัยนี้นะครับเพราะว่า ต้นที่ ขาดการดูแลบางทีก็มานะครับ ถึงเวลาก็มานะครับ ส่วนตัวแอดมินนะครับมองไปที่สภาพอากาศนะครับ สภาพอากาศ ปีนี้นะครับ เรียกว่าเป็น อยู่ในช่วงของ ลานินญานะครับ ลานินญาปรากฏการณ์ลานินญา ก็ทำให้กระแสน้ำในมหาสมุทรเนี่ยนะครับ กระแสน้ำอุ่นไหลเปลี่ยนทิศทางนะครับ เมื่อกระแสน้ำอุ่นไหลเปลี่ยนทิศทางก็ส่งผลกระทบต่อ อุณหภูมิ ก็ทำให้ มีหนาวน้อยมากนะครับ หนาวปีนี้นะครับก็เกิดขึ้นแค่ช่วงก่อนปีใหม่นะครับช่วงประมาณกลางเดือนธันวา นะครับ หนาวอยู่ติดต่อเนื่องกันอยู่ประมาณ ไม่ถึงสองสัปดาห์นะครับสัปดาห์ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ แล้วก็ หนาวประเภทว่าลดต่ำตอนตอนเช้าเนี่ยต่ำกว่ายี่สิบองศานะครับ แล้วอยู่ๆก็กลับมาร้อนนะครับ แล้วก็ร้อนแบบ ร้อนยิ่งกว่าเดือนเมษาซะอีกนะครับ ซึ่งซึ่งช่วงนั้นนะครับช่วงกลางเดือนธันวาเนี่ย ต้นอินทผลัมนั้นยังอยู่ในช่วงของการสะสมอาหารอยู่เลยนะครับ ยังไม่ไม่เป็นช่วงไม่ใช่ช่วงกระตุ้นตาดอกนะครับ แต่ต้นอินทผลัมเนี่ยต้องการ อากาศหนาว ในช่วงที่กระตุ้นตาดอกนะครับ ก็คือช่วงนี้แหละครับ ช่วงหลังปีใหม่หรือช่วงปีใหม่คือหลังปีใหม่ ปรากฏว่าตอนปีใหม่ก็ไม่หนาวอีกนะครับ แล้วร้อนตับแตกเลยนะครับ ถึงแม้เราจะพยายามเอาปุ๋ย ใส่ปุ๋ยทั้งดินนะครับ แปดยี่สี่ยี่สี่ นะครับมากระตุ้น ก็ไม่ได้ผลนะครับเพราะอากาศหนาว ไม่มีนั่นเอง จริงๆแอดมินก็มาเรียนรู้ว่าอินทผลัมนั้นต้องการอากาศหนาวเพียงแค่ช่วงสั้นๆประมาณสัก สามวันขึ้นไปนะครับที่ต่ำกว่ายี่สิบองศานะครับ แค่สามวันสี่วันเนี่ยก็ กระตุ้นตาดอก แล้วก็จะส่งผลไปยัง ในอีก ประมาณสิบห้าวันหลังจากนั้นนะครับ สองสัปดาห์หลังจากนั้น ก็จะเริ่ม แทงจั่นนะครับ แต่ปรากฏว่าปีนี้ เอ่อไปหนาวก่อน หนาวก่อนที่จะเป็นช่วงที่ จะแทงจั่น เอ่อนานเป็นช่วงสะสมอาหาร นะครับ ก็แทนที่จะแทงจั่นก็ ต้นก็เปลี่ยนตัวเองมาพัฒนาทางใบ นะครับ นะ แล้วก็รออากาศหนาว นะครับ แล้วเนี่ยเพิ่งมาหนาว หนาวมาที่ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบห้าวันนี้นะครับวันนี้ที่ยี่สิบห้า มกราคมนะครับเพิ่งมาหนาวนะครับ เอาเป็นว่าถ้า อากาศหนาว ที่เกิดขึ้นช่วงนี้นะครับ ช่วงเช้าเนี่ยยังไม่ถึงยี่สิบองศานะครับ อ่าคือ อุณหภูมิสูง ยังสูงถึงยี่สิบสาม ยี่สิบสี่องศาเนี่ยตอนช่วงเช้า ก็ไม่ยังไม่หนาวเท่าไหร่นะครับถือว่าไม่หนาวเท่าไหร่ถ้าหนาวที่จะกระตุ้นตาดอกได้เนี่ย ต้องหนาวแบบว่า รู้สึก นะแบบต้องหาเสื้อหนาวมาใส่ นะครับ หรือแบบว่า ริมฝีปากแห้งเลยนะครับปากแตก ประมาณนั้นนะครับ ถ้าไม่ใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดเนาะนะครับ วัดด้วยความรู้สึก นะ แต่ก็ที่วัดดู เทอร์โมมิเตอร์ที่อยู่หน้ารถเนี่ยนะครับ ช่วงเช้าเนี่ย ก็อยู่ประมาณยี่สิบองศายี่สิบสามองศานะครับไม่ได้หนาวมากเท่าไหร่นะครับเวลาประมาณ เจ็ดแปด โมงนะครับ แต่ถ้าอากาศหนาวขนาดนี้แล้วก็ตุ้นตาดอกได้นะครับ จันทร์ชุดนี้ก็จะแทง ประมาณ กลางเดือน กุมภานะครับ แทงราวๆวันที่ สิบเจ็ดกุมภานะครับ และใช้เวลาหลังจากแทงจันทร์อีกประมาณ สิบวันนะครับ จันทร์ถึงจะแตกให้ผสมเกสรได้ ก็แสดงว่า จะได้ผสมเกสร วันที่ ยี่สิบเจ็ดกุมภาเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ทยอย นะ ทยอย ผสมเกสรไปเรื่อยนะครับ จนกว่าจะหมดนั่นเองครับ นี่คือความเป็นไปได้นะครับ นอกนั้นแล้วไม่มีความเป็นไปได้เลยนะครับ น่าจะหมดหวังไปแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่มีลมหนาวเข้ามาเลยครับ อีสานใต้นะครับ อ่า มี <laughs> พี่ท่านหนึ่งอยู่สวนนะครับที่คุยกันอยู่นะครับก็ ชมคลิปของท่านอยู่นะครับสวนทางมหาสารคาม ท่านก็แทงจันทร์มาแล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ แต่คิดว่าทางสารคามน่าจะอากาศ น่าจะหนาวเย็นกว่า สุรินทร์นะครับ สุรินทร์เนี่ยยังไม่เจอเลยครับ เจอลมหนาวมาระลอกเดียวครับ ช่วงกลางเดือนธันวา แล้วก็ตอนนี้ก็ ถ้าคนอื่นก็มองว่าหนาวเนี่ย แอดมินยังมองว่า ยังหนาวน้อยนะครับ อุณหภูมิแค่นี้นะครับ แล้วก็ ถ้าไม่มี หลังจากนี้อีกก็น่าจะยากแล้วครับ นะครับแต่เหตุการณ์ ลมหนาวที่จะมากระทบ แอดมินก็เก็บข้อมูลไว้นะครับก็คือเมื่อตอน ในปีหกห้านะครับ มีการแทงจันทร์ สองรอบนะครับ แทงจันทร์สองรอบ ตอนนั้น ก็คือ มาหนาวช่วงเดือนมีนานะครับ อ่าแล้วก็จันทร์มาแตกช่วงสงกรานต์พอดีนะครับ จันทร์มาแทงช่วงสงกรานต์นะครับผ่าสงกรานต์เลย จำได้นะครับมีอยู่ปีหนึ่งนะครับ มีหนาวแค่ประมาณ เออหนาวหนาวหนาวตอนเดือน ต้นต้นเดือนเมษา นะครับ วันที่หนึ่งสองสามเมษานะครับ อยู่ๆก็หนาวนะครับ แต่เป็นอ่าหนาวแบบว่ามี เหมือนกับว่าเปลี่ยนฤดูนะครับเปลี่ยนฤดู อากาศหนาวแค่สามวันนะครับ อินทผลัมก็มาแทงจันทร์ ผ่าวันสงกรานต์เลยนะครับ เนี่ยนะครับอินทผลัมเนี่ยยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะนะครับ นะครับ ก็ ค่อยๆเก็บไปนะการเก็บก็เก็บข้อมูลก็ไม่ได้ละเอียดเท่าที่ควรนะครับ เป็นเพียงความทรงจำที่ บางทีก็ใน Facebook ก็เด้งมานะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่รอคอยอยู่นะครับก็ ยังมีลุ้นนะครับยังมีลุ้นเพราะว่ายังไม่ไม่ไม่สายเกินนะครับ ยังมีลุ้นอยู่ คอยดูว่าประมาณ กลางกลางเดือน นะครับ กลางกลางเดือนกุมภาแต่นี่เป็นแค่การคาดเดาคาดคะเนนะครับ ซึ่งอาจจะแทงจันทร์ ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าดูแล้ว ช่วงช่วงที่จะแทงจันทร์คือคือหลังจาก อากาศหนาวเข้ามา ประมาณ สองสัปดาห์นะครับมันไม่มีเลยนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ไม่มีอากาศหนาวเข้ามาเลยที่ที่อยู่เกิดก่อนสิบห้าวันก็จะมีแค่ช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนับถอยหลังไปอีกสิบห้าวัน นะครับ ก็จะกลายเป็นกลางเดือนกุมภานะครับ จะแทง และกว่าจะได้ผสมเกสรก็นู่นแหละครับ ปลายเดือนกุมภา นะครับไปถึงต้นมีนานะครับ นี่เป็นการคาดเดานะครับ และจะสิ้นสุด เห็นกรมอุตุประกาศว่าจะสิ้นสุดปรากฏการณ์ลานินญานะครับ แล้วก็จะเข้าสู่เอลนิโยนะครับ นะ โอ้โลกเรามันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับ วิกฤตโลกร้อนนะครับ กำลังส่งผลต่อชาวสวนนะครับ มันไม่เหมือนมะม่วงไม่เหมือนมะนาวเนาะ อินทผลัมเนี่ยเป็นพืชที่ เขาอยู่ใน ตะวันออกกลาง นะครับ ทางนู้นเนี่ย แทบจะว่าเขาไม่ต้องทำอะไรเลย ยังไงมันก็ออกนะครับเพราะว่า อุณหภูมิกลางคืน ติดลบ นะครับ อุณหภูมิกลางวัน ร้อนจัดต่างกันฟ้ากับเหวนะครับ นะแต่ถ้ามาลากเส้นในเส้นศูนย์สูตรเนี่ยเขาก็จะอยู่เหนือเรา เหนือเราไปนะครับ ประมาณอยู่ในช่วงตอนใต้ของประเทศจีนนะครับ โซนโซน ไม่ใช่โซนเดียวกันนะครับของเราเนี่ยจะอยู่โซน เหนือเส้นศูนย์สูตรเล็กน้อยนะครับ ก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับมีลุ้นอยู่ ส่วนเรื่องของการบำรุงปรับปรุงดิน แอดมินมองไม่ว่าไม่เกี่ยวนะครับ อาจเกี่ยวก็แต่แต่ก็ มันขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะครับ ถ้าสวนไปอยู่ในช่วงของอีสานตอนเหนือ นะครับ หรือภาคเหนือตอนล่าง อย่างนี้ก็น่าจะมีโอกาสนะครับแทงจันทร์ นะครับ ได้มากกว่าครับอีสานตอนใต้อย่างนี้นะครับ เหมือนที่บอกว่าภาคใต้เนี่ยนะครับ ก็ ภาคใต้เนี่ยไม่มีอากาศหนาวอยู่แล้วนะครับก็น่าจะยากนะครับ พี่น้องทางใต้ นะครับ ที่จะปลูกอินทผลัมนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อา อาจจะยาวหน่อยนะครับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการคาดเดาเหตุการณ์นะครับที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับกับอินทผลัมของเรานะครับ ก็ เผื่อท่านเอาไปนะครับ เป็นแนวทางหนึ่งนะครับ ได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก็ ยังเป็นพืชใหม่นะครับแล้วก็ ทุกคนปลูกแล้วลงทุนแล้วก็ย่อมอยากได้ผลผลิตนะครับ เป็นธรรมดาครับ ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ